คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นะคะ ค่ะวันนี้ก็ มี ปู่จากศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชมปู่ฝันดีนะคะก็เลยโทรมาเล่าความฝันแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะเพราะว่าแต่ก่อนแอดก็เคยทำคลิปปู่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ลงนะคะ เวลาปู่ฝันดีงวดไหนปู่ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ปู่ก็ฝันดีนะคะก็เลยโทรมาหาแอดนะคะท่านผู้ชมบอกว่า ฝันดีมากนะคะก็เลยอยากจะมาเล่าความฝันแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม ปู่ 950 จากศรีสะเกษนะคะซึ่งแต่ก่อนปู่ก็เคยให้ถูกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าอาจจะไม่ต่อเนื่องนะคะ ถ้างวดไหนปู่ฝันดีปู่ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขที่มีโชคให้กับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะเพราะว่าปู่ก็ฝันดีมากนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็จะโทรหาปู่นะคะตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะนมัสการค่ะปู่
เจริญเจริญเด้อ
ค่ะพอดีแอดมัวแต่ต่อคลิปอยู่ค่ะปู่ก็เลยโทรมาช้าค่ะ
ก็ จะได้ บอกข่าวดีนะว่าฝันดีอยู่
อ๋องวดนี้ฝันดีใช่ไหมคะปู่
ฝันดีมากๆแล้วก็มั่นใจมากๆด้วย
ค่ะปู่ ฝันว่ายังไงเนาะปู่เล่าให้ FC ฟังได้เลยค่ะ
ก็ ฝัน เห็นเจ้าฟ้าหญิงนะจุฬาภรณ์ ฝันเห็น
ค่ะ
เจ้าหญิงจุฬาภรณ์มางานที่วัดองค์พระแก้วใหญ่นะ เป็นงานใหญ่มากแล้วก็คนก็เยอะนะ
ค่ะ
มาร่วมทำบุญที่วัดองค์พระแก้วใหญ่นี่แหละ แล้วก็ มาแล้วก็ท่านก็มากราบ3 ครั้งแล้วท่านก็มองขึ้นไปตรงองค์พระแก้ว แล้วก็ หันมาทางเราแล้วก็ยิ้มนะ ยิ้มให้ แล้วก็ ยกมือ ขึ้น4 นิ้ว ยกมือขึ้น4 นิ้ว แค่นั้นแล้วก็เดินออกมาแล้วก็ชี้ลงตรงดิน
อ๋อค่ะ
ตรงดินแล้วเราก็ว่าชี้ไปทำไมนะ
ค่ะ
แล้ว ก็ไม่ได้สนใจตอนนี้ก็ องค์หญิงก็เข้าไปกราบ3 ครั้งอีกก็ขึ้นรถแล้วก็กลับ แล้ว เราก็ยังสงสัยตรงดินนั้นนะเราก็เลยเดินไป
ค่ะปู่
ขวดดูนะว่ามีอะไร ขวดตรงดินไป ตรงนั้นมันจะมีแบงค์20 บาทอยู่
อ๋อค่ะ
ก็มีแค่นี้ แล้วก็เลยมาตีเลข ฮัลโหล
ค่ะนมัสการค่ะปู่พอดีเงินหมดค่ะแอดเพิ่งเติมใหม่ค่ะปู่
ว่าแล้วว่าเอ้าหายไปใส่ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
อ๋อทีนี้จะเริ่มตีความฝันค่ะปู่ว่าตีได้ตัวไหนคะ
ตีความฝันที่ตีได้แล้วก็ ตีเอาไว้แล้วก็ฝันดีมากๆแล้วนะ
ค่ะปู่
ก็จะมี774
74
774
อ๋อ 774ค่ะ
3 ตัว กับ974
อ๋อค่ะ เอ๊ะปากกา
ส่วนเลขที่อยู่ในดินนั้นนะแบงค์20นั้นก็จะตีเป็นเลขล่างนะ20นะ
อ๋อค่ะ
ก็มีเท่านี้นะ
774เนาะปู่เนาะ
774 974แค่นี้แหละ
974ค่ะแล้วก็ไม่ต้องตัดบอกปู่
ไม่ต้องกลับเลยน่าจะเข้า3 ตัวเลยนะมั่นใจมาก
อ๋อปู่มั่นใจสามตัวใช่ไหมคะ
มั่นใจมากๆเลย
อ๋อค่ะ แล้วก็ล่างก็20เนาะปู่เนาะ
20เลยแบงค์20น่าจะชี้ลงดินกันน่าจะล่างนะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เออ
ล่าง
ก็มีให้เท่านี้นะแล้วก็มั่นใจด้วยแล้วก็มาเขียนไว้แล้วก็
20 ค่ะ
นิมิตฝันไปดีมากนะ
ค่ะ
ฝันดีนะ ฝันดีว่าเลขนี้เข้าแน่นอนด้วย
อ๋อ
มั่นใจมากๆ
มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะปู่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะก็มี774กับ974นะคะปู่
ใช่
อ๋อ ไม่ต้องตัด74ด้วยบอกปู่
อ๋อ7447นี่แหละเน้น74นะสองตัวนี้
อ๋อค่ะ
แต่หลักร้อยนี่ถ้าไม่7ก็9นั่นแหละ
สองตัวก็คือ 74เนาะปู่เนาะ
เพราะว่า ใช่
อ๋อ ค่ะปู่
งั้นก็ขออวยพรเด้อให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยถูกหวย สุขูสุคนได้มี ปัจจัย ได้สร้างบารมีนะได้ทำบุญออกพรรษา
ค่ะ
ท่านทุกคนเด้อสาธุสาธุ
ค่ะ สาธุ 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 ค่ะปู่ แอดก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะปู่
สาธุเด้อ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยยกช่องนะคะปู่
สาธุรวยรวยรวย
สาธุค่ะ นมัสการเจ้าค่ะปู่